ที่ไม่หลับน่ะ
ถ้าหมอคิดอย่างผมนะจังไรเลย
ไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆพูดจริงๆนะเนี่ยเฮ้ย พี่หมี
ฮะ
ตาบวม
พี่หมี
ทำไมเหรอน้อง
เหงื่อแตกแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
อาการบ่งบอกเลยพิษมันกำเริบบอก
แต่ มึงเห็นว่าพี่เป็นพระเอกบ้างเถอะ นี่ไปขยี้หน้านี่ที
เดี๋ยวเช็ดเหงื่อก่อน
โอ้โหไม่ต้อง พอคุณหมอครับโอ้ยผมไม่ได้เป็นไข้ครับเพื่อนผมนี่สิครับ
สงสัย
จะเข้าห้องน้ำนะหมอเคยบอกไว้ใช่ไหม
ทำไม
อย่ายกอะไรหนักเกินควร
อ๋อใช่แล้วค่ะหมอบอก
ขนาดมันจะไปเยี่ยวอ่ะผมต้องแบกไอ้นั่นให้มันเลย
จริงเหรอน่ะ
ครับ
โอ้โหขนาดนั้นอ๋อ
น้ำเกลือ น้ำเกลือครับ
น้ำเกลือมันขวดจะใหญ่น่าดูไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหมอเปลี่ยนน้ำเกลือให้ใหม่ แป๊บหนึ่งนะคะ
เอ๊ะทำท่าทำทางเหมือนหมอพรทิพย์ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
ฉีดยาให้มาตายไปเถิดหมอ
ค่ะ
นี่เป็นคำขอร้องของคนไทย
มาค่ะ
อ่า
ฉีดยานะคะ
เอามา
เป็นยังไงบ้างไข้ขึ้นสูงหรือเปล่าเฮ้ย มันใช่มาหลอดวัดไข้ที่ไหนแล้วน่ะ
เอาไว้ให้มึง
อ๋อ
เหน็บไว้
วิ พี่หมี
ว่าไงน้อง
แต่พูดถึงอ่ะ
ฮะ
หมอฉีดคนไข้ไม่ดีหรอกอยากเปลี่ยนให้คนไข้มาฉีดหมอบ้างอ่ะ
คุณหมอ
มันจะรู้สึกยังไงอ่ะ
ถ้าคนไข้
อะไรอ่ะก็เต้นไปหัวเราะไป
คนไข้ฉีดหมอ หมอไม่ตายก็ขี้แตกนะครับ
ฮะไม่ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ครับ
ตายแล้วน่าตกใจเฮ้ยอุ้ยอุ้ยพี่หมีพี่หมีเดี๋ยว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 
ว่าไงเลยน้อง
พูดเยอะสงสัยจะเหนื่อยแป๊บนึงค่ะ
เอ่อวัดประหลอดเลยครับคุณหมอมีประหลอดมาวัดไข้ได้เลยครับผมอนุญาต เอ่อให้ดื่มน้ำ จะได้เจริญอาหาร
ขอบใจมาก
หวานชื่นใจ
ดื่มน้ำครับไม่ได้ดื่มน้ำ
ใจมากนะ
ก็ดื่มนะเสียงหัวเราะเอาอย่างนี้ดีกว่าถึงเวลาพักเที่ยงแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะเอาข้าวเข้ามาให้กินนะคะ
อ๋อ อย่างนั้นดีครับคุณหมอ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหมออุ้ยหมอที่นี่น่ารักเนาะ
หมอครับหมอครับ ถามหน่อยสิครับ อยู่บ้านเคยปฏิบัติใครแบบนี้บ้างหรือเปล่า ดีแล้วหมอ อยู่ครองตัวเป็นโสดแบบนี้นานๆนะอนาคตไกลนะหมอนะ
หมอนี่จะใส่สายเดี่ยว
หมอนะเล่นดีมาก
คนไข้คิดอะไรกับหมอหรือเปล่า พูดมาคำเดียวเลยมาจะได้บอกรับพี่พรเขา
หมอ หมอนี่น่าใส่สายเดี่ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอพยาบาลเอาข้าวมาให้กิน
ฉันว่าคนไข้นะไม่เท่าไหร่หรอก
ทำไมอ่ะ
พยาบาลเนี่ย
มันก็ไม่รู้สินะ
เฉลิมชัยอย่างเดียวเลย
อ้าวพระเอกใครไม่ชอบล่ะคะ เชิญค่ะ
เชิญครับใครจะเยี่ยมเพื่อนผมเชิญเลยครับ
เป็นยังไงบ้างราชัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหมึงอะไรเนี่ย
อะไรเข้ามาในเชียง
แหมเวลาหมอคนนั้นน่ะมึงเห็นหมอติ้งตังหน่อยไม่สนใจเวลาพยาบาลคนที่มาแหมมองเอามองเอา
ก็คนเขาสวยนี่
สวยแต่เขามาเอาข้าวมาให้กินตอนเที่ยง
มึงช่วยบอกเขาหน่อยสิ มันยังทานอาหารเองไม่ได้หรอก
หมอขา
ค่ะ
เพื่อนผมเนี่ยมันเจ็บหนักเลยสงสัยมันจะทานไม่ได้หรอกขอรับ
ทานไม่ได้
ครับ
ทำไมราคาข้าวก็เละนะเนี่ยข้าวต้ม
แต่เพื่อนผมมันโดนเนี่ยบาดแผลเนี่ยปล่อยไว้นาน
อ๋อ
บาดแผลของราชันยังไม่หายดีเลยขอรับ
อาจจะเป็นบาดทมาน
หมายความว่ากินเองไม่ได้
ครับ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวฉันจะป้อนให้
ใจดีซะด้วย
คุณจะมีน้ำใจป้อนราชันกระนั้นหรือ
ใช่จ้ะ
ป้อนเลยเพคะไม่ต้องอายหรอกฉันไม่มอง
ในขนาดไม่มองนะเนี่ยจ้องเชียว
ไม่มองไป
ขอบใจมากนะ
เลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
แล้ว เราจะส่งอาณาสัญญาณกันไงดี ในเมื่อเจ้าอายเจ้าจะหลับตาป้อนใช่ไหม
นั่นน่ะสิ ใช่
เดี๋ยวราชันจะหลับตากินก็ได้
ถ้าอย่างนั้น ราชันเป็นคนกิน ราชันก็เป็นคนนับก็แล้วกัน
ก็ได้
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนป้อนให้
ตกลงนะ
หลับตากินหลับตาป้อนจะได้กินเหรอวะ
หนึ่ง สองสามอ่ะ
ว่าแล้วว่าต้องไม่
ป้อนยังอ่ะ
ป้อนแล้วจ้า
ป้อนแล้วเหรอ
ทำไมล่ะ
ป้อนแล้วเหรอ
ไม่อร่อยเหรอ
ป้อนแล้วเหรอ
ป้อนแล้ว
มึงกินใช่ไหมเฉียง
กูหิว
มึงหิว
ตั้งแต่เช้าแล้ว
มึงหยุด
กูยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไอ้เฉียง
สงสัยจะไม่อร่อย
กูรู้ว่ามึงเฝ้าไข้มานานหลายวัน
ไม่หรอกเพคะ
เออ
มึงหิวใช่ไหม
กูหิว
เดี๋ยวมึงกินให้เต็มที่เลยเพื่อน
เมื่อกี้ช้อนมันร่อนไปร่อนมามึงไม่กินกูก็งัดไปเลย
เออเออเออ เอาเอาหมูเพิ่มไหม
โอ้โหจืดจังเลยเนี่ย
เออเอาไก่เพิ่มไหม
ดีดีดี
ไก่เจ๊แดงนะ
เออข้าวมันไก่
เออ
ดีขอบใจ
เดี๋ยวมึงกินให้เต็มที่
มีเพื่อนดีต้องอย่างนี้
แม่นาง
ยอด
มีอะไรเหรอจ๊ะ
ราชาเป็นเด็กบ้านนอก ชอบที่สุดคืออาหารรสจัด ถ้าจะกรุณาช่วยไปเติมน้ำปลาสักห้าช้อนได้ไหมพยาบาล
โอ้จะกินได้เหรอ
เอาแบบเค็มๆเลยแบบมันจะได้อร่อย เอาน้ำปลาสักห้าช้อนนะ
ได้จ้ะ
พริกป่นสักสองช้อน อ่ะเท่านี้ก็พอละ
พริกป่นสองช้อนเลยเหรอ
ช่วยหน่อยสิ
อ่าฮะ
ได้ได้
ใส่เยอะๆเลยนะ
แป๊บหนึ่งนะเพคะ
คงจะชอบทานรสจัดมาก
เฮ้ยข้าวมันไก่ใส่ปลาป่นจะอร่อยแล้ว
แต่ว่าถ้าทานจัดมากเกินไปลำไส้จะไม่ดีนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรราชาทนได้
ไม่เป็นไรถ้าราชันอยากทานรสจัด รอสักครู่
มาแล้วเพคะ
กินอะไร กินอะไร
โอ้โห
กินอะไรต้องไปเอ็มเค
แดงแจ๋เลยฉันรับรองทั้งเค็มทั้งเผ็ดเลย
ฉันว่าดูสีแล้วมันไม่น่าทานเท่าไหร่เลยนะ
เอาเถอะนะ
ถ้าอย่างนั้นกินเลยนะ
หนึ่ง สอง สามอ่ะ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 
ไม่เผ็ดระเบิดระเบ้อไปหมดเลยยังไง
กินไป กินไป
เผ็ดเหรอเผ็ดเหรอ
เป็นไงอร่อยไหม
คุณหมอครับ คุณหมอจะทำอะไรเนี่ยครับ ขอบคุณ รถเต็มจอด
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากไหม
รถเต็มจอด
ขอบคุณก็ได้เชียง ไปขอบคุณขอบคุณ
เป็นยังไงบ้างคะ
ขอบคุณ รถเต็มจอด
บอกว่าชอบรสจัดเนาะ
ไม่นาน อุตส่าห์มาใจมาเยี่ยมราชัน ราชันยังไม่รู้จักชื่อของผู้แม่คุณเลย
แหม
เจ้านามใด
เราเองไม่ใช่อื่นไกล ให้นามว่าข้าหลวงอัญชลี
ข้าหลวงชลี ไอ้เชียง
ตกใจทำไมไม่คะ
กูไม่กินแล้ว
เอา เอาเอาข้าวขึ้นเอาข้าวขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาข้าวขึ้นมาถึง
โอ้โหมึงทำอะไรกูเนี่ย
เอาข้าวเขาคืนมา
คืนตอนนี้ไม่ได้ต้องรอตอนเช้า
ทำไมต้องรอตอนเช้าด้วย
รอให้กูขี้ก่อน
แล้วใครเขาจะเอาข้าวมือคืน
แล้วกูเพิ่งกินไปเมื่อกี้เลยกูจะออกได้ยังไง
มึงรู้ไหมผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ใครวะ
ผู้หญิงคนนี้คือข้าหลวงชลี
อ๋อ แม่ผู้หญิงหมอสยา
แพ้สยา
แพทย์ในฝูงกับมึงแต่มึงนะแค่หมอกับนางสยา
ทำไมเนี่ย ทำไมเนี่ยเพราะรูปหล่อ
นั่นน่ะสิฉันอุตส่าห์เอาข้าวมาให้เธอกินนะราชัน่
ใช
ก็สาเหตุที่ฉันราชันได้รับบาดเจ็บ นั้นก็เป็นเพราะเธอสองคน
ใช่
เธอไปพลอดรักกับผู้ชายคนหนึ่ง
ตาย
ในวนอุทยานหลวงอันเป็นเขตของห้าม วันนี้ฉันตรวจตัวเจอเจอเจอตัวเธอก็ดีแล้ว ไม่ได้กว่าจับ
เหนื่อยอะสิหัวหน้าหัวหน้าเริ่มยี่สิบหกแล้วก็เหนื่อยเป็นของธรรมดา
ไอ้เจียง
ผมสิบแปดยังหอบเลย
กูจะแก้แค้นนางทั้งสองคน
จะทำอะไรอ่ะ
เราจะปล้ำเธอ
ระวังตัวนะ ฟังไม่ได้นะเด็กหลับอยู่
ไอ้เชียง นับหนึ่งสาม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะนับเจ๊ เจ๊ ตื่นมาดูก่อนนะเจ๊
ลูกลูกจ๋าไม่ขวาง
หยุดนะ
หนึ่งสองสามปล้ำเลย
ลุย